มนุษย์เรารู้จักนำใบลานมาเป็นอุปกรณ์ เพื่อรองรับการ เขียนหนังสือหรือว่าการจารึกตัวอักษรนะครับมาเป็นเวลาช้านาน นับพันปีแล้วก็ว่าได้ วัฒนธรรมการใช้ใบลานบันทึกเรื่องราวจารตัวอักษรลงไปนะครับ น่าจะแพร่หลายเข้ามาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ พร้อมๆกับการรับพระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นๆเนี่ยนะครับมาจากชมพูทวีปนะครับก็ ราวๆพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับมีหลักฐานปรากฏในศิลาจารึกที่กล่าวถึงคัมภีร์ใบลานนะครับ แม้ว่า ตัวคัมภีร์ใบลานเราเนี่ยจะพบ เก่าแก่ที่สุดเนี่ยเพียง พุทธศักราช 2014 ซึ่งตรงกับรัชสมัย สมเด็จ พระเจ้าติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนาก็ตามทีนะครับก็มีเค้ารอยที่บ่งบอกว่าวัฒนธรรมการใช้ใบลานเขียนหนังสือในดินแดนสุวรรณภูมิหรือว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีมายาวนาน นับพันปีแล้วนะครับทีนี้ เรา มาทำความรู้จักกันนะครับว่า ต้นลาน หน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็การเตรียม ใบลาน เพื่อที่จะประกอบขึ้นมาเป็นคัมภีร์ใบลานนั้นนะครับเรามีวิธีการหรือภูมิปัญญาที่ สืบทอด กันมาอย่างไรบ้าง รวมทั้งการจารตัวอักษรลงไปบนคัมภีร์ใบลานคือลงไปบนใบลานเพื่อบันทึกเรื่องราวหรือว่าเพื่อสร้าง พระธรรมเจ้าในพระพุทธศาสนานั้นนะครับ มีกระบวนการหรือว่ามีขั้นตอนในการทำอย่างไร
การเตรียมลานจากใบไม้ธรรมดาใบหนึ่ง ให้กลายเป็นธรรมเจดีย์ที่ทรงคุณค่า ควรแก่การสักการะบูชานั้น ต้องผ่านขั้นตอนอันพิถีพิถัน และอาศัยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม จึงจะได้คัมภีร์ที่มีความประณีต งดงาม เป็นสิ่งล้ำค่าแทนคำสอนแห่งองค์พระศาสดา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ยล้อของท่านเลย เอาไอ้ยักษ์พูดบ้านแซวเอ็ดดอกกับแม่ธรณี ดกก็คือพระไตรปิฎกคือสืบสานข้าพเจ้ามีหน้าที่นี้ ขออนุญาตคืออยู่ตำบลเนอร์ขอขมา สิ่งใดล่วงล้ำก้ำเกินด้วยวาจาการกระทำขอขมา ผมเนาะนายอินสอนสุริยะเนาะเป็นคนขึ้นลาน เอาใบลานไปเขียนธรรม สืบสานพระศาสนาคือคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ลานที่จะใช้ขึ้น ลานที่จะใช้ใบเนี่ย จะต้องมีอายุแก่เกิน 25 ปีขึ้นไปเนาะ และลานมีอายุถึง 80 ปีและ 100 ปี ถ้าถึงเวลาก็จะออกลูก ใบลานที่จะใช้เนี่ยก็คือ จะต้องใหญ่พอที่จะ เขียน ธรรมหรือคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ให้พอดีแล้วก็ ให้พอเหมาะ แล้วลานที่จะใช้ทำ หรือว่าเขียนเนี่ย ต้องมีความหนาให้พอดี แล้วก็ใบต้องใหญ่ด้วย ต้นลาน อาจจะหายากเนาะแต่ว่าคนโบราณเขาก็ปลูกไว้เหมือนกับต้นเนี้ยมีแค่2ต้นในจอมทองเนาะตอนนี้ที่เหลืออยู่ แต่ว่าที่มันต้นเล็กๆมันก็ยังใช้ไม่ได้ มันจะมี2อย่างมีลานใบเล็ก แต่อันนี้เป็นลานใบใหญ่ลูกก็จะใหญ่ตาม ที่ทางใต้เนี่ยจะเป็นลานใบเล็กนะแต่นี่เป็นลานเอาไว้สำหรับ คนโบราณเขาเรียกว่าเอาไว้เขียนธรรมเนาะ ตัดได้1ครั้ง ก็ประมาณหน้าหนาวเนาะแล้วก็อาจจะตัดเดือนนี้ก็ได้ หรือส่วนมากจะตัดหน้าหนาวเดือน4เดือน5เพราะว่าจะต้องเอาไปตาก น้ำค้างเนาะ3 วัน 5 วันนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำได้ แต่ว่าถ้าจะได้ผลที่สุดก็คือต้องตัดหน้าหนาวเนาะก็เดือน5 ประมาณ9ใบ9ใบ7ใบแค่นั้นแหละ ประมาณสัก10 ปีประมาณ20ต้นแต่ว่าใบมันเนี่ย เพิ่งจะตัดให้ครูบาให้ มหาบอยหรือว่าทางวัดพระธาตุเนี่ย3 ปี ผมมีหน้าที่ขึ้นอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียว ขึ้นลูกขึ้นผลเอาหมด ผลมันนี่ต้นนี้นี่ถ้ามันเป็นเต็มๆก็ประมาณ1,000 กว่าทั้งจอมทองมีทั้งเชียงใหม่และจอมทองนะมีอยู่2 คน ก็มีเข็มขัดนิรภัยเนาะแล้วก็ มีเชือกมีบันไดต้องใช้ตะปูตอกถ้าไม่มีต้นไม้ติดแต่ต้นนี้ ถือว่าฟุกเนาะมีต้นไม้ติดเนาะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็จะต้อง เอาบันไดขึ้นไปแล้วก็ตีบันไดลิงขึ้นไปใช้เข็มขัดแล้วก็ขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ ถึงข้างบนแต่ก่อนจะขึ้นเนี่ยต้องขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็บวงสรวง แซวเอ็ดดอกกับแม่ธรณี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บอกแม่ธรณีแต่ว่าถ้าว่าเอาลูกมาเนี่ยเราต้องบวงสรวงพวก ไก่หมูอะไรแล้วแต่เขาก็ติดต่อเขาก็จะเอาอะไรบาง คือเทวดาเขามารักษาทุกต้นอ่ะเพราะว่า มันมีหน้าที่ใบเอาเขียนทำเนาะ
สืบสานศาสนาแห่งองค์มหาพุทธองค์พระโคดม ขออนุญาตขึ้นเอาบอยมาลงเขียนธรรมเนาะก็คือพระไตรปิฎกคือสืบสานข้าพเจ้ามีหน้าที่นี้ ขออนุญาตขึ้นอยู่ตำบลเนาะขอขมา สิ่งใดล่วงล้ำก้ำเกินด้วยวาจาการกระทำขอขมา
ก็จะมีอันเป็นไปกับตัวเราด้วยเนาะเพราะว่า
โอ้ธรณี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 
ต้นไม้ทุกต้นก็มีเทวดาอยู่แต่ว่าต้นลานเนี่ยเป็นต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ลูกก็มาทำลูกประคำอย่างนี้ได้แล้วก็ใบก็เอาไปเขียนพระธรรมสามารถอยู่ได้นานถึง500ถึง 1,000 ปีขอย้ำว่า ใครถ้าจะขึ้นลานเขียนธรรมจะขึ้นต้นลานจะต้องมีการบำเพ็ญก่อน ก็คือ บำเพ็ญธรรม และบุญพอแล้วก็ต้องมาขึ้น แล้วถึง สิ่งที่สร้าง ก็จะสมบูรณ์ทั้งคนขึ้นคนทำ แต่ใครมีจิต ไม่สงบหรือไม่ปกติและไม่เต็มใจก็ไม่ควรมาทำสิ่งนี้ นะ และอย่างต้อง เชื่อและศรัทธา ว่าสิ่งนี้จะสืบถึงลูกหลานนะข้างหน้า การรักษาคำสอนของศาสนาเนี่ย เป็นอานิสงส์ เวลาเราสวดไปเดี๋ยวมันก็หายแต่คำสอนยังอยู่ ถ้าเก็บไว้ดีๆเนี่ยก็อยู่ถึงชั่วลูกชั่วหลานเรา แต่ว่า เหมือนตัวผมเนี่ยทุกวันนี้ก็รักษาศาสนา ไหว้พระสวดมนต์บูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาพระไตรปิฎกเสมอแล้วก็ไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ ถามว่า เราอยู่ในจุดนี้ดีไหมดีเพราะมีปิติการที่เรามาทำตรงนี้เพราะต้องการ ให้ศาสนาขององค์พระ บิดาก็คือองค์พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระโคดม อยู่ต่อให้มันถึง ที่สุดคนที่ทำเนี่ย เป็นคนที่คิดไกล แล้วก็ คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะเกิดกับคนที่ทำดีเนาะ